ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับรายการดีๆนะครับของศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ ท่านผู้ฟังครับผมจัดรายการอยู่ที่ สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับขอชี้แจงตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ฟังทางบ้านหรือว่า ท่านผู้รับฟังทางรายการของ Facebook Live นะครับของสวทประจวบคีรีขันธ์หรือว่าสวทราชบุรีนะครับจะเห็นว่า ห้องส่งนะครับห้องจัดรายการของผมนะฮะ ทำไม มันพื้นที่ลักษณะของ ห้อง มันจะแตกต่างกับที่สวท เพชรบุรีนะครับตรงนี้ขอชี้แจงนิดหนึ่งว่าผมทำรายการที่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับปันเดินทางไป อย่างสถานีวิทยุสวท เพชรบุรีเองจะเกิดความไม่ปลอดภัยนะครับเกิดการ ในการเดินทางหรือว่าการ ดำเนินรายการตรงนี้นะครับเลยชี้แจงนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังนะครับ วันพฤหัสนี้ครับท่านผู้ฟังนะฮะผมเองนะครับผู้อำนวยการกลุ่มสนับสนุนงานคดีและบังคับคดีปกครองสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเป็นผู้ ดำเนินรายการนะฮะนำสาระน่ารู้นะครับของศาลปกครองเพชรบุรีนะครับมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับนำอุทาหรณ์คดีปกครองเกี่ยวกับ การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลปกครองสูงสุดนะครับเกี่ยวกับแนวทางในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับข้อแนะนำดีๆของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะนำไปปฏิบัติ นะครับยังไงให้เกิดความชอบด้วยกฎหมายนะครับสำหรับวันพฤหัสนี้ที่ 26 สิงหาคมเป็นสัปดาห์ที่ 4 นะครับของเดือนสิงหาคมนะครับครั้งที่แล้ว นะครับท่านผู้ฟัง ผมติดค้างอยู่นิดหนึ่งนะฮะในตอนท้ายรายการ ว่าจะนำอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับเกี่ยวกับคดีพิพาทในการบริหารงานบุคคลภาครัฐนะครับ การเสมอความเสมอภาคในการสมัครเข้ารับราชการมาพูดคุยกันในสัปดาห์นี้ในวันพฤหัสนี้นะครับท่านผู้ฟังครับ พบเป็นประจำนะครับหลายๆท่านก็คุ้นเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแนะนำรายการติติ่งรายการอยากจะฟัง สาระดีๆจากศาลปกครองเพชรบุรีในส่วนไหนบ้างเกี่ยวกับคดีอะไรบ้างนะครับที่ตัวเองสนใจแนะนำรายการมาได้ครับท่านผู้ฟังครับ ผมจะ ได้นำมาออกอากาศให้ท่านผู้ฟังตามที่ แนะนำรายการกันเข้ามานะฮะหลายๆท่านที่ผ่านมานะครับก็โทรศัพท์มาหาผมนะครับใน หลายๆท่านก็แนะนำรายการเข้ามาดีๆนะครับอยากจะฟังเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างนะครับเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายควบคุมอาคารบ้างเกี่ยวกับกฎหมายสิ่งแวดล้อมบ้างนะเรื่องการทำประมงบ้างนะครับเรื่องที่ดินบ้างนะครับเรื่องการกระทำละเมิดสารพัด หลายๆเรื่องนะครับท่านผู้ฟังผมก็จะ นำมาออกอากาศนะครับไล่เรียงกันไปให้กับประชาชนทั่วไปที่รับฟังนะครับ ในวันพฤหัสนี้นะครับท่านผู้ฟังเช่นเดียวกันนะครับด้วยข้อกังวลข้อ ห่วงใยต่างๆของผู้บริหารศาลปกครองเพชรบุรีนะครับท่านชัดชัยนิติภักดิ์นะครับอธิบดีศาลปกครองเพชรบุรีนะครับหรือว่าท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับท่านพิไลรัตน์เทียนทัศน์ท่านก็ฝากข้อห่วงใยข้อกังวลในการ ใช้ชีวิตนะครับของประชาชนทั่วไปนะครับการเดินทางมาศาลของคู่กรณีหรือบุคคลทั่วไปนะครับท่านผู้ฟังอาจจะมีข้อขัดข้องบ้างแต่ก็ ศาลปกครองเพชรบุรีก็ยังดำเนินคดีอย่างเป็นปกตินะครับช่องทางหลายช่องทาง นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางในการนำคดีมาฟ้องต่อศาลนะครับเราก็ได้ออกแบบไว้นะครับในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ต้องเดินทางมาศาลก็ได้นะครับชำระค่าธรรมเนียมศาลโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำได้แล้วนะครับถ้ายื่นเอกสารต่อศาลยื่นคำให้การขอขยายระยะเวลาอะไรต่างๆนะครับติดต่อศาลเองหรือติดต่อเจ้าหน้าที่โดยทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับทางเอกส่งทางโทรสารก็ได้นะครับส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ นะครับมีหลายช่องทางเลือกให้กับประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่ว่า การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับมันจะมีขึ้นอยู่หรือว่าไม่รู้จะจบสิ้นลงเมื่อไหร่ก็ตามแต่ศาลปกครองก็ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับบริการ ให้แก่ประชาชนโดย ไม่ติดขัดนะครับท่านผู้ฟังด้วยความห่วงใยครับจากผู้บริหารศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ ท่านผู้ฟังครับ รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีในวันนี้นะครับผมก็จะนำหยิบยกอุทาหรณ์คดีปกครองเกี่ยวกับ การบริหารงานบุคคลภาครัฐมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังทางบ้าน สักเรื่องหนึ่งนะครับประชาชนทั่วไปก็รับฟังได้นะครับไม่ใช่เฉพาะแต่คนที่รับราชการนะครับ ท่านผู้ฟังครับ การราชการนะมันเป็นอาชีพหนึ่งนะฮะเป็นอาชีพหนึ่งที่หลายคนก็ตั้งใจอยากจะใช้ชีวิตอยากจะประกอบอาชีพในราชการนะครับน้องๆหลายคนนักศึกษาหลายท่านที่มาฝึกงานอยู่กับสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับเขาก็มาเตรียมตัวเตรียมใจนะฮะมาฝึกหาทักษะหาประสบการณ์หลายๆเรื่องนะครับเพื่อที่จะมีโอกาสที่จะสอบเข้ารับราชการบ้างนะครับน้องหลายคนที่เป็นพนักงานราชการนะครับไม่ว่าราชการส่วนภูมิภาคท้องถิ่นหรือว่าราชการส่วนกลางนะครับของรัฐวิสาหกิจของหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับก็อยากจะ เริ่มต้นในชีวิตราชการนะครับสมัครมาเป็นพนักงานราชการก่อนเพื่อใส่เต้าหาประสบการณ์นะครับแล้วก็เสริมสร้างความรู้องค์ความรู้ได้แล้วก็สอบต่อไปในระดับที่สูงขึ้น นะครับท่านผู้ฟังเพื่อเป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรีให้กับครอบครัวนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับวันนี้ผมก็เลยนำ อุทาหรณ์คดี เรื่องนี้นะครับมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ หลักในการรับราชการมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการสมัครเข้ารับการสอบคัดเลือกสอบแข่งขันนะครับคนที่เป็นราชการอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะได้สอบเลื่อนขึ้นในระดับที่สูงขึ้นมานะครับก็ต้องถือว่าเข้าอยู่ในระบบและก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของกฎหมายเดียวกันอยู่ในหลักการเดียวกันก็คือหลักของความเสมอภาค ในการเข้ารับราชการนะครับการเข้าไปดำเนินงานร่วมกับรัฐ นะครับในการจัดทำบริการสาธารณะในระบบราชการมันก็ต้องเกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกันนะครับท่านผู้ฟังจะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติต่อกันนะครับวันนี้นะครับผมก็หยิบยกเอา แนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเรื่องหนึ่งนะครับในคดีที่ออ่าง 158/2550 นะครับ ว่าด้วยการเลือกปฏิบัติที่เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมขัดต่อหลักความเสมอภาคอย่างไงในการสมัครเข้ารับราชการ นะครับ ทีนี้มาอุทาหรณ์คดีนี้ย่อมจะ มีผล ทำให้หลายๆคนคุ้นคิดอยู่ว่านะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับท่าน ศาลปกครองจะวินิจฉัยในเรื่องนี้ไว้อย่างไรนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับภายใต้หลัก นิติรัฐ เราในระบบประชาธิปไตยเรานะครับเราคงหนีไม่พ้นเราจะไม่รู้ไม่เข้าใจในระบบนิติรัฐ ในระบบนิติธรรม ไม่ได้นะครับเพราะว่าในการบริหารราชการแผ่นดิน การปกครองโดยระบบนี้นะครับถือกฎหมายเป็นใหญ่ นะครับนี่คือบทสรุปที่ผมนำมาสรุปเกินไว้นิดหนึ่งเพื่อที่จะทำความเข้าใจสู่อุทาหรณ์ว่าศาลท่านใช้หลักนี้ในการวินิจฉัยคดีดังกล่าวอย่างไรนะครับหลักกฎหมายเป็นใหญ่หรือหลักนิติธรรมนะครับถือความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายนะครับทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน นะครับจะต้องไม่มีการเลือกปฏิบัติต่อกันเป็นหลักความแอบสูตตามรัฐธรรมนูญนี่แหละ นะครับว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็น ผู้เด็กคนใหญ่ข้าราชการทหารตำรวจอะไรนะครับก็ต้องถืออยู่ในกฎเกณฑ์ของกฎหมายเดียวกันนะครับการกระทำจะต้องไม่เป็นไปตามอำเภอใจ นะครับเพราะเราปกครองโดยกฎหมายไม่ใช่ปกครองโดยบุคคลนะครับท่านผู้ฟัง การบริหารงานบุคคล นะครับเป็นกลไกเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการสรรหาบุคคลเข้ามารับราชการนะครับเริ่มตั้งแต่การออกหลักเกณฑ์ในการประกาศรับสมัคร นะครับหลักเกณฑ์อะไรกำหนดไว้เป็นไงมีเงื่อนไขอะไรบ้างต้องประกาศก่อนครับท่านผู้ฟัง จากนั้นถึงจะมีการสมัครและก็สอบแข่งขันเข้าแต่งตั้ง ขึ้นมาเข้ามารับราชการเป็นลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ฟังความเสมอภาคในการใช้กฎเกณฑ์ดังกล่าวนะครับย่อมเป็นสาระสำคัญ นะครับการปฏิบัติต่อบุคคลที่เหมือนกันนะครับในสาระสำคัญให้แตกต่างกัน ก็ดีนะครับ หรือการปฏิบัติต่อบุคคลที่แตกต่างกันในสาระสำคัญอย่างเดียวกัน ย่อมเป็นการ ขัดต่อหลักความเสมอภาคนะครับเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมขัดต่อหลักของรัฐธรรมนูญทั่วไปนะครับท่านผู้ฟัง นี่คือสาระสำคัญย่อๆที่ผมนำหลักกฎหมายนี้มาอธิบาย ให้ท่านผู้ฟังทางบ้านได้ฟังนะครับ ค่าอุทาหรณ์คดีเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับเป็นอุทาหรณ์ดีเรื่องหนึ่งนะครับผมก็เลยนำมาหยิบยกให้ท่านผู้ฟังทางบ้านที่มีลูกหลานที่จะ มีโอกาสเข้าสมัครเข้ารับราชการนะครับหรือท่านผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเองนะครับจะ มีโอกาสที่จะ สมัครหรือสอบคัดเลือกเลื่อนในระดับที่สูงขึ้นมานะฮะเป็นข้าราชการอยู่สายวิชาการแล้วอยู่ปฏิบัติการแล้วก็อยากจะสมัครเป็น เพื่อแข่งขันคัดเลือกอะไรก็แล้วแต่ในระดับชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญอะไรสูงขึ้นมานะครับน้องๆที่เป็นพนักงานราชการก็วันหนึ่งก็มีโอกาสสอบเข้ารับราชการนะครับเป็นข้าราชการเต็มตัว เป็นศักดิ์มีสิทธิ์ขึ้นเป็นข้าราชการได้เช่นเดียวกันก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกันกับท่านผู้ฟังครับ ครับเรื่องนี้นะครับกพ.นี่แหละนะครับเป็นองค์กรบริหารงานบุคคลของข้าราชการพลเรือนสามัญ นะครับกพ.ผมพูดได้ละเพราะว่าเป็นคำพิพากษาที่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็นำมาเป็นคดีตัวอย่างในทางวิชาการนะครับว่ากพ.ท่านก็มีอำนาจในการ บริหารงานบุคคลเป็นคนค้นคิด ระบบหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆในการสรรหาบุคคลเข้ารับราชการว่าต้องมีอะไรบ้างนะครับต้องมีวุฒิอะไรบ้าง นิติกร นักกฎหมายของหน่วยงานนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญตำแหน่งหนึ่งนะครับในการสรรหากพ.เองก็กำหนดหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกว่าจะต้องสำเร็จการศึกษาทางด้านกฎหมายมีวุฒิทางด้านกฎหมายนะครับการที่จะ แต่งตั้งจะต้องอาศัยหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะครับกพ.เป็นผู้แจกแจงและกำหนดในทางปฏิบัติแจ้งให้หน่วยงานในทางปกครองนะครับหน่วยงานในทวงทบวงกรมต่างๆนะครับให้ไปถือปฏิบัติและก็สรรหาบุคคลเข้ามาในตำแหน่งดังกล่าว นะครับ อาจจะสรรหาโดยคนบุคคลทั่วไปที่จบนิติศาสตร์ทั่วๆไปนะครับหรือจบนิติศาสตร์ทางด้านเกียรตินิยมนะครับ นิยมภายในประเทศบ้างนิยมภายนอกประเทศบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ฟังหรืออาจจะเป็น ผู้สำเร็จปริญญาตรีทางด้านบัญชีเศรษฐศาสตร์บริหารการแผ่นดินบริหารรัฐกิจอะไรจากต่างประเทศ จากอเมริกาจากราชอาณาจักรออสเตรเลียอะไรก็แล้วแต่นะครับกพ.ก็เป็นผู้กำหนดทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ฟังนะครับคดีนี้นะครับเรื่องมันเกิดขึ้นที่กรมบัญชีกลาง นะครับกรมบัญชีกลางนะครับเขาก็ใช้มาตรการตรงนี้มาเป็นเครื่องมือในการสรรหาบุคคลเข้ารับราชการในหน่วยงานของเขา นะครับ เขาก็มีความคิดที่ว่าตำแหน่งนิติกรมีความสำคัญนะควรที่จะมีคุณวุฒิดีๆเพื่อที่ทำงานให้มันหน่วยงานเขาประสบความสำเร็จนะครับได้รับลื่นนะครับก็เลยประกาศรับสมัครฉบับหนึ่งนะครับกำหนดว่าอะไรอะครับท่านผู้ฟังผู้สมัครสอบคัดเลือก จะต้องได้รับปริญญาตรีเกียรตินิยมทางด้านกฎหมาย นี่ไงครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะฮะเกียรตินิยมนะฮะหลายๆเกียรตินิยมนะ keyword มันก็อยู่ที่เกียรตินิยมนี่แหละที่เป็นปัญหานะครับผู้ฟ้องคดีเองเขาเห็นประกาศรับสมัครดังกล่าวนะฮะ แค่ประกาศนะประกาศเกณฑ์นะยังไม่ได้สมัครและถูกตัดสินนะ <laughs> ผู้ประกาศรับสมัครกันนี้เห็นว่าเกียรตินิยมอ้าว ผู้ฟ้องคดีเองไม่ได้เกียรตินิยมฮะสำเร็จวุฒิปริญญาตรี นิติศาสตร์เช่นเดียวกัน นะครับ ไม่ได้เกียรตินิยมนะหลายหลายท่านในสถาบันการศึกษาที่จบออกมานักศึกษาหลายท่านนะฮะก็ไม่ได้เกียรตินิยมนะมันเป็นเงื่อนไขที่ยากพอสมควรนะครับการได้เกียรตินิยมเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไข ตามที่สถาบันการศึกษากำหนดด้วยนะฮะเช่นว่าจะไม่ต้องมีการสอบตกในวิชาใดวิชาหนึ่งเป็นต้น นะครับทีนี้ผู้ฟ้องคดีเองเนี่ยเขาก็จบในหลักสูตรเดียวกันนั่นแหละนะฮะเกียรตินิยมไม่เกียรตินิยมมันก็สถาบันการศึกษาก็โดยหลักแล้วก็ต้องประกาศ นะครับให้มีหลักสูตรเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมาว่าเอ๊ะให้มันมีดีกรีเพิ่มขึ้นมาว่าคุณจะต้องไม่ ตกในวิชาใดวิชาหนึ่งนะเพื่อที่จะให้ คะแนนในอันดับหนึ่งในคะแนนนั้นสูงขึ้นมานะฮะความแตกต่างมันก็อยู่ตรงนี้นิดเดียวนะครับผู้ฟ้องคดีก็นำคดีมาฟ้องเพิกถอนประกาศกรมบัญชีกลางอันนี้เสียนะครับท่านผู้ฟังนะท่านคิดตามได้นะครับท่านผู้ฟังว่าคดีนี้ตกลงจะจบยังไงนะครับ ผมก็เลยนำมาบอก อธิบายหรือว่าเป็นการสื่อไปถึงประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบกันนะครับแนวคำวินิจฉัยดีๆนะครับท่านผู้ฟัง คดีนี้ผู้ฟ้องคดีไม่ได้จบปริญญาตรีเกียรตินิยมก็ไม่มีสิทธิ์สอบไม่มีสิทธิ์สมัครนะครับสอบ ตำแหน่งนิติกรนะครับเมื่อว่าเขาประกาศรับสมัครกรมบัญชีกลางกำหนดไว้ต้องเป็นเกียรตินิยมเท่านั้นนะครับก็ไม่กี่คนหรอกครับถ้าอย่างนั้นนะฮะในความเป็นจริงนะครับผู้ฟ้องคดีจึงนำมาเห็นว่าประกาศดังกล่าวเนี่ยนะกระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของเขานะครับในการสมัครเข้ารับราชการนะครับเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม นะครับเพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องการศึกษาอบรมนี่แหละนะครับขัดต่อ รัฐธรรมนูญขัดต่อหลักความเสมอภาคนะครับก็มีการพิจารณาคดีในศาลปกครองชั้นต้น ถึงศาลปกครองสูงสุดนะครับท่านผู้ฟัง คำพิพากษาคดี ที่ออ่าง 158/2550 นะครับมีคำอธิบายไว้ ในเรื่องนี้นะครับท่านผู้ฟัง ศาลปกครองสูงสุดครับท่านวินิจฉัยอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังนะฮะในระบบการศึกษาของสถาบันการศึกษาของรัฐหรือเอกชนก็แล้วแต่นะครับของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีการจัดแยกแยะหลักสูตรระหว่างปริญญาตรีเกียรตินิยมหรือไม่เกียรตินิยมละนะฮะเกียรตินิยมกับธรรมดาหรอกไม่ได้แบ่งหลักสูตรกันไปขนาดนั้นนะฮะผู้สำเร็จ การศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยมหรือว่าปริญญาตรีไม่เกียรตินิยมเกียรติธรรมดาเนี่ยนะฮะ ก็จะแตกต่างตรง นิดหนึ่งนะครับตรงเงื่อนไขที่ว่าจะต้องมีการทดสอบนะครับและก็รับรองว่า ได้สำเร็จการศึกษาเนี่ยไม่ต่ำกว่ามาตรฐานที่สถาบันการศึกษานั้นๆกำหนดนะครับท่านผู้ฟัง แต่ ส่วนแตกต่างก็มีแต่เพียงว่าบุคคลที่จะได้นักศึกษาที่จะได้เกียรตินิยมในสถาบันนั้นนะครับจะต้องได้คะแนนสูงในระดับหนึ่งและผ่านเงื่อนไข ของสถาบันการศึกษานั้นกำหนดไว้เป็นต้นว่าอะไรอะครับไม่เคยสอบตกในสาขาในวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับเป็นต้น นะครับ การได้เกียรตินิยมก็ถือเป็นการยกย่องด้วยการให้เกียรตินิยมนะครับแต่ ศักดิ์ศรี พูดผิดครับศักดิ์สิทธิ์และความเสมอกันในทางการศึกษาในระดับหลักสูตรเดียวกันย่อมเหมือนกันครับ การที่กพ.มีมติ ว่า ให้ เปิดรับกรมบัญชีกลางเปิดรับสมัครสอบในตำแหน่งนิติกรที่จากนักศึกษานะบุคคล ที่จบปริญญาตรีเกียรตินิยม เท่านั้นนะครับมันไม่มีความจำเป็นนะครับท่านก็อธิบายต่อไปว่านะครับโดยตำแหน่งนิติกรนะครับที่ทำหน้าที่ในกรมบัญชีกลางนะครับที่จะเปิดรับสมัครนี้นะครับ การที่ เราเอาจำกัด บุคคลดังกล่าวนะครับที่มี เกียรตินิยมด้วยกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะ ให้เกิดความต่างได้ว่า เมื่อปฏิบัติหน้าที่ในการทำหน้าที่ต่อไปแล้วเนี่ยนะไหนมันดีกว่ากันนะครับ ผู้ที่สอบคัดเลือกได้ที่มาจากเกียรตินิยมหรือไม่เกียรตินิยมนะครับ เมื่อมาจะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไม่สามารถที่จะ แบ่งแยกได้ว่าอันไหนดีกว่ากันหรือไม่ดีกว่ากันนะครับท่านก็เลย วินิจฉัยในประเด็นนี้ ว่ามติของกพ.ดังกล่าวนั้นนะครับเป็นการปฏิบัติต่อบุคคลนะครับที่มีสถานะทางกฎหมายนะครับที่เหมือนกันให้แตกต่างกัน นะครับ เป็นการแยกเกณฑ์รับสมัครบุคคลเข้ามาทำงานนะครับโดยใช้วุฒิปริญญาตรีเหมือนกัน แต่ใช้ วุฒิการศึกษาที่มาจาก เกียรตินิยมนิติศาสตร์เกียรตินิยมกับไม่เกียรตินิยมเนี่ยธรรมดาเนี่ยครับย่อมถือได้ว่าเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม นะครับเป็นการกระทำที่ไม่ชอบโดยกฎหมาย นะครับขัดต่อ หลักของรัฐธรรมนูญทั่วไปนะครับขัดต่อหลักความเสมอภาคไม่เท่าเทียมกันในการที่จะให้บุคคล เข้ามา รับราชการในหน่วยงานของรัฐเข้ามาจัดทำบริการสาธารณะร่วมกับรัฐ นะครับนี่ เป็นสาระหนึ่งสาระดีๆอันหนึ่งนะครับ หลายครั้งนะครับก็มีหลายๆหน่วยงานเหมือนกันเท่าที่ผมตรวจดูในคำพิพากษาที่เกิดขึ้นนะครับหลายหน่วยงานก็ใช้ เปิดรับสมัคร ผู้ ทำหน้าที่นิติกรในตำแหน่งนิติกรเนี่ยครับโดยคัดเลือกจากปริญญาตรีเกียรตินิยมนะครับแล้วก็พอทราบจากคำพิพากษาฉบับนี้ก็ มีการยกเลิกไปหลายหน่วยงานเหมือนกันนะครับถือว่าคำพิพากษาฉบับนี้เป็นแนวทาง คำวินิจฉัย ที่ดี คดีหนึ่งนะครับที่หยิบยกเอาหลักรัฐธรรมนูญทั่วไปความเป็นแอบสูตของรัฐธรรมนูญของ เมืองไทยเราเนี่ยนะครับ มาใช้และก็สร้างความเท่าเทียมกัน สร้างความเสมอภาคให้กับทุกๆคนนะครับนี่เป็นเรื่องดี เป็นคุณค่าที่แก่การรับฟังอีกเรื่องหนึ่งในการ พิจารณาพิพากษาคดีปกครองเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลภาครัฐครับสาระดีๆกับศาลปกครองเพชรบุรีสำหรับวัน พฤหัสนี้ครับท่านผู้ฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ครับรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับในเดือน กันยายนนะครับ4 ครั้งสำหรับวันพฤหัสนี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง เรื่อยมาครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ